เริ่มต้นจากชีวิตวัยรุ่นตอนอายุประมาณ18หรือ19เนี่ยครับจำไม่ได้แน่นอน บวชเณรครั้งแรกในชีวิต เราตั้งใจว่าจะบวชประมาณเดือนหนึ่ง ระหว่างที่บวช ก็ตอนแรกก็ไม่มีอะไรพอผ่านไปแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนด้วยกันเนี่ยครับ ซึ่งจะเจอกันที่โรงเรียนอย่างเดียวสนุกสนานกันอยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียว มีวันอิตานีมาหาที่วัดเลยมาถึงวัดเลยซึ่งเราก็งงว่ามาได้ยังไงแปลกอยู่ๆก็มาก็คุยสนุกสนานตามภาษาวัยรุ่น คุยไปคุยมาคุยไปคุยมามาทุกวัน แวะมาที่วัดทุกวันแต่งตัวหล่อเฟี้ยวมาเลยมันก็เหมือนกับ เป็นมารผจญเรา จนเราเริ่มเขวเราเริ่มใจแตกเราเริ่มเคลิ้มไปกับเขา เขาก็บอกว่าให้สึกเลยสิเราก็เชื่อเขาไปบอกหลวงพ่อว่าหลวงพ่อช่วยสึกให้หน่อยครับหลวงพ่อก็ไม่อยากให้สึกเพราะว่าท่านรู้ว่านี่ยังไม่ครบเดือนเลยนะ ท่านก็ติงมา เราก็ดื้อฮะเราก็ ไม่ยอมฟังหลวงพ่อเราก็สึกพอสึกเสร็จก็ไปบ้านเพื่อนตามที่ตั้งใจกันไว้ อยู่ละแวกริมคลองแสนแสบนี่แหละไปถึงก็ตอนนั้นมันไม่มี อะไรนอกจากกัญชากัญชามันถูกก็ซื้อกัญชามาสูบกันเป็น10 คนนั่งสูบกัญชากันแป๊บเดียวเอง ผมก็สูบไปทีเดียวเลยจำได้ทีเดียวเลยหลังจากนั้นผมมีความรู้สึกว่าตัวชาตัวมันชาแล้วก็ ตากลับ ตาเราจะเห็นภาพ สว่าง แล้วก็มืดแล้วก็สว่างแล้วก็มืดกลับลักษณะนี้นะฮะ จากพอสว่างเนี่ยเห็นจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็มืดแล้วก็มาเห็นจากข้างล่างขึ้นข้างบนแล้วก็มืด มันหมุนอยู่เงี้ยสองข้างหมุนอยู่เงี้ย แต่หมุนช้านะฮะไม่หมุนเร็ว ผมก็ทรมานช่วงนี้ทรมานมาก เพื่อนพูดอะไรทุกคำผมได้ยินหมด บอกไอ้ตุ๊กมันแย่แล้วไอ้ตุ๊กมันช็อกแล้วอย่างงี้เนี่ยมันได้ยินหมดจิตมันบอกจิตเรายังอยู่ ได้ยินหมดแต่ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มีความรู้สึกว่าธาตุไฟจะแตก ข้างในนี้มันร้อนมากอุจจาระปัสสาวะเนี่ยจะออกมาจะแตกเป็นอยู่เงี้ยนานสักพักหนึ่งสักพัก ตากรอกตากลับตากรอกตากลับอยู่เงี้ยจนธาตุไฟแตกผมจำได้ว่าอุจจาระมันลาดออกมาแล้ว ปัสสาวะลาดออกมาแล้ว มันก็มืดวืบไปเลย วืบก็มืด พอมืดเนี่ยผมก็ลอยเคว้งคว้างอยู่รู้ว่ามันลอยแล้วตกลงไปอ่ะมันเป็นการลอยตกลงไปนะตกลงเหวอ่ะ ฟิลอย่างนั้นอ่ะผมก็ตะโกนร้องตะโกนร้องตะโกนก็ไม่มีใครช่วยเราได้เราก็ลอยเคว้งคว้างอยู่คนเดียวพอมันเคว้งคว้างอยู่แล้วมันก็วูบ ตกลงมาไม่เจ็บอะไรนะฮะไม่เจ็บเลย แต่จิตเราบอกจิตเรารู้แล้วว่านี่คือนรก จนมาถึงที่ที่หนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งยืนรออยู่ ตัวดำร่างใหญ่มากนุ่งลักษณะเป็นโจงกระเบน สั้นๆสีโจงกระเบนจะออกสีน้ำตาลเข้มๆแล้วตัวท่านก็ดำ ท่านก็พูดกับผมว่า ตามมา ผมก็ต้องตามไปเดินตามท่านไป ท่านก็เดินนำสองข้างทางเนี่ยผมเดินตามผมก็หันมองซ้ายมองขวาบอกโอ้โหร่มเย็น เป็นต้นไม้ที่ สองข้างทางเป็นต้นไม้เคิร์ฟขึ้นมาอย่างนี้เป็นถ้ำลักษณะเป็นถ้ำยาวไกลมากแล้วเราก็เดินไปตามท่านไปเนี่ยสวยงามและเย็นมาก เย็นเจี๊ยบเลย คืออากาศรอบตัวเนี่ยเย็นมากแล้วคลึ้มคลึ้มคลึ้มมันมืดมืดสลัวสลัวมันไม่ใช่สว่างจ้านะไม่ใช่เลยนะ มันมืดมืดสลัวสลัวแต่เห็นว่าอะไรเป็นอะไรเห็นหมด แต่มันไม่ชัดเท่านั้นเอง เดินไปสักพักได้ยินเสียงหัวเราะ แว่วๆมา จากเบา ค่อยๆดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆตามที่เราก้าวเท้าไป ดังขึ้นดังดังดังรู้เลย ผมรู้เลยว่านี่คือเสียงหัวเราะของใคร ได้ยินเสียงหัวเราะนี้แล้วขนลุกสู้น่ากลัวมาก คือจิตบอกเลยว่านี่คือเป็นเสียงหัวเราะที่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน เป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัวมาก ก็กลัวแต่ก็ต้องเดินตามท่านไปจนไปถึงปากถ้ำท่านก็เดินเลี้ยวเข้าไปจำได้ว่าผมนั่งทรุดลงแล้วก็คลาน เข้าไปหาท่าน ประกอบกับเสียงหัวเราะนั้นยังดังก้องอยู่ตลอดเวลา เป็นเสียงหัวเราะที่กัมปนาทมาก ยิ่งใหญ่มาก มีความรู้สึกว่าโอ้โหเราไม่เคยได้ยินใครหัวเราะได้เท่านี้อีกต่อเลยเนี่ยแต่เกิดมาในชีวิต เป็นเสียงหัวเราะที่น่ากลัว น่ากลัวจริงๆเรากลัวมากเลยจิตเราบอกโอ้ยกลัวกลัวกลัวน่ากลัวมากจริง คลานเข้าไปจนถึงหน้าประทับของท่าน ท่านยิ่งใหญ่มาก ไม่กล้าเงยหน้ามองท่านเลย ท่านก็ยังหัวเราะอยู่งั้นนะพอจบเสียงหัวเราะ ก็มีเสียงถามมาว่าทำผิดอะไรมาผมก็เล่าให้ท่านฟังว่าตั้งใจจะบวชเดือนหนึ่งแต่บวชไม่ครบแล้วไปสูบกัญชาท่านก็หัวเราะต่อ สักพักพอหยุดหัวเราะผมก็พูดกับท่านนะครับโดยไม่เงยหน้านะครับผมบอกท่านว่าลูกช้างขออภัย ลูกช้างขอชีวิตกลับขึ้นมาได้ไหม และลูกช้างจะเลิกสูบกัญชาสัญญานะฮะนี่เป็นคำสัญญา ลูกช้างจะเลิกสูบกัญชาตลอดชีวิต จะประพฤติตนเป็นคนดีของสังคม จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา จะอะไรอีกอย่าง คือเป็นคนดีถือศีลห้าอะไรประมาณนี้ฮะ ใช่ใช่ประพฤติตนเป็นคนดีอ่ะของสังคมอ่ะ คือไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนประมาณนี้ก็ท่องอยู่แค่สี่อย่างเนี่ยท่านก็ยังหัวเราะอยู่นะฮะ ระหว่างที่ท่านหัวเราะเราจิตเราก็ตั้งมั่นอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยขอสี่อย่างเนี่ยสัญญากับท่าน พอสิ้นเสียงหัวเราะ ท่านก็บอกว่าเอามันกลับไปเอามันกลับไป พอสิ้นคำว่ากลับไปเนี่ยผมสะดุ้งพรวดขึ้นมาเลยแล้วผมก็ยืนขึ้น ภาพที่ผมเห็นคือ เพื่อนทุกคน มูลที่ปอเต็กตึงประมาณ 4-5 คน เด็กๆลูกเล็กเล็กแดงที่มามุงดูที่บ้านนี้แตกคือหมดทุกคนวิ่งหนีกระจายไปหมดเลย สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าผมตายจริงๆ เพราะเขากำลังจะมัดจะห่อศพผม เห็นผ้าสีขาววางอยู่มูลที่ปอเต็กตึงมารถจอดอยู่ข้างหน้า ผมก็ยืนขึ้นแล้วผมก็ชี้นิ้วไปหาทุกคนในบ้าน แล้วผมตะโกนเลยบอกพวกมึงตายไปตกนรกทุกคนจำเอาไว้ต้องทำแต่ความดี จำเอาไว้จำใส่กระโหลกมึงเอาไว้ แล้วผมก็นั่งลง แล้วก็หมดแรงหลังจากนั้นทุกคนก็ค่อยเข้ามาหาผมทยอยเข้ามาหาผมแล้วก็ถามว่า ไอ้ตุ๊กมึงใช่ไหมบอกอ๋อใช่ใช่ใช่ เขาก็เอาผ้าเอาอะไรมาช่วยกันปฐมพยาบาลยาหม่องยาดองมาดม ผมก็หลับไป มาตื่นอีกที มืดแล้วครับ แต่ไม่ใช่บ้านนี้แล้วไปอยู่บ้านไหนก็ไม่รู้มันมืดมากมันไม่มีไฟฟ้าและยุงกัดเต็มไปหมดเลย จำได้ว่าอ่อนเพลียมาก ลุกขึ้นมานั่งมองไปรอบๆตัวสักพักหนึ่งก็ลงนอนต่อสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงรถมานะผมก็จะโง่คลานไปจะโง่หน้าต่างดู บอกอ้าวเป็นเพื่อนของผมเอง ผมก็ตะโกนเรียกเขาว่าเอ้ย มาพากูกลับวัดหน่อยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยมาพากูกลับวัดหน่อย เขาก็ตะโกนถามอยู่ไอ้ตุ๊กใช่ไหมบอกใช่กูเอง บอกผมก็ยังเรียกชื่อเขาเลยชื่อเพื่อนคนเนี้ยเขาก็มาแบกผมมาช่วยผมขึ้นไปรถแล้วก็พาผมส่งกลับวัด กลับมาถึงวัดก็มาเล่าให้หลวงน้าฟัง หลวงน้าเป็นอุปัชฌาย์ผม หลวงพ่อเชื่อครับ ท่านบอกแปลกดีไม่เคยเจอใครแบบนี้เลยท่านบอกแปลกมาก ก็ตัดสินใจบวชให้ผมบวชให้เสร็จท่านก็เทศให้ผมฟังจำไว้นะจะกระทำการใดต้องมีสติ อบรมเด็กอ่ะผู้ใหญ่อบรมเด็กประมาณนั้นอ่ะผมก็รับปาก หลังจากนั้นผมก็บวชอยู่ประมาณเดือนกว่าเดือนครึ่งได้ถึงจะสึกออกมา หลังจากที่เจอท่านเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้ใครเดือดร้อนเลยอยู่ในทางของเราในทางชีวิตของเราอยู่บนเส้นทางของเราคือสิ่งเลวเรารู้อะแต่มันอาจจะไม่เลวแบบสุดๆอะอาจจะมีแบบไม่เลวไม่ดีบ้างนิดนึงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย คนเรามันก็ใช้ผ้า มันไม่ใช่ผ้าขาวใช่ไหมครับ ก็ทำให้ดีที่สุดอะเท่าที่จะทำได้เอาใช้คำนี้แล้วกันแต่ถ้าผมไม่ได้เจอท่านชีวิตผมอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นอีกอย่างนึงก็ได้ซึ่งใครจะไปรู้ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะเป็นยังไง แต่เราจิตเราบอกอยู่ตลอดว่าต้องกระทำแต่ความดี ไม่ให้ใครเดือดร้อน ก็อยู่บนเส้นทางของเรา บนเส้นทางดนตรีของเรา เล่นดนตรีต่อไป ทำงานเพื่อเลี้ยงชีพ เหมือนเดิมชีวิตก็วนอยู่อย่างนี้เพราะเราเป็นคนกลางคืนเราเล่นดนตรีมันเหมือนกับเป็นชีวิตเสเพลสนุกสนานเฮฮาจะกินจะเที่ยวจะอะไรก็ไม่ได้ระวังตัวไม่ได้ระวังตนไม่ได้อะไรเลย แต่ลืมทำอยู่อย่างเดียวคือไม่สูบกัญชา แต่เรื่องเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยไม่รู้จะเผยยังไงจะไปบวชเราก็ยัง ใจเราก็ยังไม่ไปทางนั้นแต่เราสามารถถือศีลห้าได้ศีลห้าก็ไม่ครบอีกอยู่ดี ทำบุญก็ไปทำกับที่บ้านบ้างเป็นครั้งเป็นคราวแต่ไม่ได้บ่อยไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็ทำนะฮะทำนอนดึกตื่นเช้าไปทำบุญ จำได้แต่เป็นสิ่งที่ทรมานแต่ก็ต้องทำเพราะว่าที่บ้านก็ถือว่าทำบุญบ่อย จิตก็บอกอยู่ตลอดเราต้องเป็นคนดีเราต้องประพฤติดีไม่ทำให้ใครเดือดร้อนซึ่งเราก็ทำไง ทำในทางของเราไง พยายามทำตัวที่ดีให้ดีที่สุดอะแต่จะได้มากน้อยแค่ไหนก็แต่ได้แล้วแต่บุญ จำได้ว่า นั่งดูหนังอยู่ แล้วดื่มเหล้าด้วย แล้วมันเจ็บปี๊ดตรงกลางหน้าอก เจ็บปี๊ดตรงกลางหน้าอก ก็หยุดดื่มเหล้า แล้วหลังจากนั้นก็ไปซื้อยา กรดไหลย้อนเป็นอาการของกรดไหลย้อน อาการมันเหมือนอย่างนี้แหละกรดไหลย้อน ก็ไปซื้อยามาทาน ก็หายนะฮะอาการดีขึ้นเลย แต่หลังจากที่เป็นกรดไหลย้อนอาการดีขึ้นประมาณ2 อาทิตย์ ตัวเริ่มเหลือง รู้สึกว่าตัวเราเหลืองตาเราเหลืองเริ่มเหลืองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจากเริ่มเล็กน้อยๆเริ่มมากขึ้นมากขึ้นจนเหลืองอ๋อย ไปตรวจเอ็กซเรย์ไปอะไรตามกรรมวิธีทั้งหลายหมด หมอสรุปมาว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำดี ก็จะต้องผ่าตัด ตัดใจผ่าก็ผ่าแต่ที่ผ่าหมอคนแรกผ่าให้ไม่หมด คือเอาก้อนมะเร็งออกไปไม่หมดยังเหลืออยู่ติ่งหนึ่ง ก็ทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬาเขาส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลจุฬาก็ บอกว่าจะต้องผ่าครั้งที่สอง และช่วงนี้เป็นช่วงที่มีโรคระบาดร้ายแรงก็คือโควิดเข้ามา ก็ทำให้โรงพยาบาลจะต้องเลื่อนการผ่าตัดของผมซึ่งนัดแล้ว6 กุมภาพันธ์จะต้องเลื่อนไปวันที่22หลังจากเลื่อนไปเขาก็โทรบอกว่า ไม่รับผมผ่าตัดแล้วไม่ทำการคือผ่าตัดผมไม่ได้อีกแล้วหลังจากดูสแกน เขาบอกว่ามะเร็งมันลามไป ลุกลามมากขึ้นไปติดไปเกาะเส้นเลือดใหญ่2เส้นซึ่งอันตรายมาก ถ้าผ่าตัดอาจจะเสียชีวิตได้ก็เลยไม่ผ่า ผมก็เลยหมดหวังแล้วก็มานั่งนึกว่าสิ่งที่ผมเคยสัญญากับพญายมราชเอาไว้ ว่าจะเผยแผ่พระพุทธศาสนา เผยแผ่ว่านรกสวรรค์มีจริง ก็คือสิ่งนี้แหละครับ สิ่งที่ผมจะบอกกับทุกคนต่อหน้ากล้องผมทำได้เท่านี้จริงๆ เขาจะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่วิจารณญาณของเขาแต่ผมถือว่าสิ่งที่ผมเจอมา ผมเชื่อแล้วว่ามีจริง